สวัสดีค่ะ วันนี้น้องรันดาก็จะมาทำสลามนั่นเองค่ะ หาซื้อง่ายนะคะ วัตถุดิบแล้วก็ทำง่ายๆนะคะ ไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีแป้งโยคี กาวน้ำใส กาวน้ำขุ่นแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็สีผสมอาหารหรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้นะคะแล้วก็แชมพู หรือว่าจะเป็นครีมอาบน้ำนะคะ ไงเราไปเริ่มกันเลย แล้วก็จะต้องมีชามกับช้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอบอกเลยนะคะว่าน้องรันดาเนี่ยทำส่วนผสมมาแล้วนะคะ นั่นก็คือ อันนี้นะคะ กาวน้ำใส ห้าช้อนค่ะ กาวน้ำขุ่นสามช้อน แล้วก็น้ำนะคะใส่นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหาร สักสองหยดค่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่สบู่หนึ่งปื๊ดค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ อันดับสุดท้ายเราก็ คน นั่นเอง เราก็จะต้องคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่แป้งเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้ก่อตัวไวๆค่ะ ใส่แป้งนะคะ แล้วก็คนอีกที นะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่แป้ง ใส่แป้งแล้วก็คน ใส่แป้งแล้วก็คนค่ะ จนมันเริ่มก่อตัวนะคะ ก็จะขอบอกเลยว่าแป้งโยคีเนี่ยต้องใส่เยอะมาก ก็จะต้องเป็นแป้งโยคีในรัศมีวงกลมค่ะ ก็จะขอบอกนะคะสลามที่น้องรันดาทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วโชว์ให้แล้วนะคะ เป็นสลามที่มีปริมาณมาก เพราะว่าหนูทำหลายๆรอบแล้วเอามาผสมกันค่ะ แล้ววันนี้หนูก็จะเอามาผสมอีกที เพราะว่าวันนี้หนูมีแค่เขาเรียกว่า มีสีผสมอาหารแค่สีเดียวค่ะ ก็ว่าจะไปซื้อสีใหม่อยู่นะคะ คนให้เกาะตัวนะคะ คนให้ก่อตัวเลย วัตถุดิบเนี่ยง่ายมากเลยนะคะหาซื้อง่าย กาวน้ำใสนี่ก็ราคาไม่แพงค่ะแป้งโยคีก็ ยี่สิบห้าบาทค่ะ จับตัวให้เป็นก้อนเลย แล้วพอเป็นก้อนเนี่ยจะบอกว่ามันก็จะยืดให้พวกเราดูเองค่ะ ก็คน เดี๋ยวมันก็จะ จับตัวเป็นก้อนนะคะจับตัวเป็นก้อนนะคะนี่ทุกคนเห็นไหม ใส่อีกนิด โอเค แล้วก็คนอีกที อันนี้ก็เริ่มจะจับตัวแล้วนะคะ นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วเริ่มจับตัวบางส่วนแล้วค่ะ นี่ใส่อีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้แล้วค่ะวิ เห็นไหมคะนี่ นี่ เห็นไหม มันเหมือนจะยืดแล้วนะเนี่ย แต่ต้องใส่แป้งอีกหน่อยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ปิ๊บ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  แล้วก็หยดใส่มือ ถึงแม้ว่าตอนแรกนะคะมันจะติดนิดหน่อยนะคะแต่สูตรนี้นะคะก็จะขอบอกเลยว่าดีมากๆค่ะ งั้นเราไป อ้าวอีกอันนึงเลยค่ะ นี่นั่นเอง เราก็จะต้อง ใส่เข้าไป นะคะใส่เข้าไปแล้วกดค่ะ กดเลย และเอามาผสมกันอีกรอบนึงค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ยมันนุ่มมาก นะคะจะขอบอกให้ทำเยอะๆนะคะแล้วเอามาผสมกันเนี่ยจะทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบบ รู้สึกนุ่มนิ่มนะคะ กดก็จะมีเสียงด้วยนะคะกด นะคะเดี๋ยวจะกดให้ดูค่ะ แต่ของหนูอะไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ ถึงแม้จะไม่มีเสียงแต่ว่ามันก็เล่นสนุกมาก นะคะ ถ้ามีคนอีกคนมายืดให้นะคะ รับรองว่าสนุกโคตรๆเลยค่ะ ไงหนูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไง ก็ บ๊ายบายนะคะ ได้ยินเสียงมันตดไหม <laughs> นะคะ เสียงมันตดก็ตดได้นะคะ ไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ